สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับอะตอมและแกช่างเสียบปลั๊ก ใครตื่นมาแล้วเป็นแบบอะตอมไหมคะ ตื่นมาคอแห้งเจ็บคอนะคะ ผิวแห้งไปเลยบางทีนึกว่าภูมิแพ้ขึ้น แต่จริงๆแล้วอ่ะความชื้นค่ะจากแอร์นะทำให้เราผิวแห้งคอแห้งไปหมด นั่นคือสิ่งสำคัญเลยแหละค่ะ วันนี้นะคะตอมเลยพามาดูนวัตกรรมของตอนนี้กับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Dreame AirPursue PM30 นั่นเอง ต้องบอกว่าเป็นเครื่องฟอกอากาศนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องทำความชื้นภายในตัวแบบ two in one เลยทุกคน เดี๋ยวมาดูตัวนี้กันก่อนเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากดีไซน์นะคะ สีแบบ luxury มาก เป็นแบบว่าสีออก glow ๆนะทุกคน แล้วก็สามารถวางที่ไหนในบ้านนะคะ บ้านเราก็จะดูดีมีระดับไปเลยค่ะ แน่นอนว่าปุ่มการใช้งานของเขานะคะ จะอยู่บริเวณนี้นั่นเองค่ะ มีปุ่มเปิดปิดนะคะ แล้วก็ปุ่มนี้ค่ะจะปรับฟีเจอร์ต่างๆบนหน้าจอได้เลย บนหน้าจอนะคะ เขาก็จะมีหน้าจอแบบนี้ ก็สามารถดูได้หมดเลยว่ามี พี เอ็ม เท่าไหร่ตอนนี้อากาศเป็นยังไง ไส้กรองเหลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่นะคะ ซึ่งเราก็สามารถซื้อไส้กรองมาเปลี่ยนเพิ่มได้ และแน่นอนที่เขาให้มาอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็สามารถ control ผ่านรีโมทได้เลยทุกอย่างเลยนะคะ เราไม่ต้องไปลุกปรับ หรือเราจะปรับผ่านแอปพลิเคชันของเขาก็ได้เช่นกันค่ะ และจุดเด่นของตัวนี้เลยคือฟีเจอร์ Enviro Detect นั่นเองค่ะ ทุกคนอาจจะงงว่าคืออะไรสำหรับตัวนี้นะ แค่เห็นคนเขาก็สามารถจับได้แล้วค่ะว่ามีคนเดินอยู่ใช่ไหม แล้วเขาก็จะหันตามตัวเรา เพราะฉะนั้นเขาจะมีการฟอกอากาศตลอดเวลาที่เราเดินผ่านนั่นเอง และอีกแบบนึงนะคะทุกคน เมื่อเราไม่อยู่บ้านแล้วน้องวางไว้อย่างนี้ ถ้าเขาเห็นเราใช่ไหมคะ เขาก็จะเริ่มทำการฟอกอากาศทันทีเลยค่ะทุกคน โดยที่เราไม่ต้องกดปุ่มหรือเปิดปิดนั่นเอง และอีกเทคโนโลยีหนึ่งนะคะที่อะตอมชอบมากก็คือการระเหยแบบไร้ละอองนั่นเองค่ะสำหรับการทำงานตัวนี้บางคนอาจจะกลัวว่าแบบเออถ้าเขาผลิตไอน้ำออกมาแล้วแบบว่าเป็นเชื้อราหรือเปล่าถ้ามันพ่นนานๆนะคะก็เกิดความชื้นได้แต่ตัวนี้นะคะพอเป็นไร้ละอองเนี่ยมันก็จะมีความปลอดภัยต่อเรามากขึ้นนั่นเองค่ะช่วยให้คอเราไม่แห้งนะคะขณะที่เรานอนหลับหรือเราจะเปิดอยู่นะคะบ้านก็ไม่รู้สึกว่าแห้งจนเกินไปนั่นเองค่ะ ข้อดีของเทคโนโลยีนี้นะคะ พอระเหยเป็นโมเลกุลน้ำละเอียดมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแล้วเนี่ย มันไม่ทำให้พื้นเปียกแล้วก็ไม่เกิดฝุ่นขาวนั่นเองค่ะ ความจุถังน้ำที่เขาให้มาก็คือ ห้า ลิตรนะคะ เติมครั้งเดียวอยู่ได้ สี่สิบแปด ชั่วโมงเลย อัตราการทำความชื้นเนี่ยสูงถึง หกร้อย มิลลิลิตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะก็สามารถถอดตัวถังน้ำออกมานะคะ เพื่อไปใส่น้ำได้ แต่แนะนำนิดนึงทุกคนว่าเป็นน้ำกรองนะคะ ถ้าเป็นน้ำก๊อกเนี่ยอาจจะเป็นตะกันได้ ก็อาจจะไม่ดีกับตัวเครื่องนั่นเอง มาถึงหัวใจหลักของเครื่องฟอกตัวนี้กันเลยค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะให้ระบบกรองมาถึง สี่ ชั้นค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ จะเป็น Magnetic Housing ค่ะ ตะแกรงแม่เหล็กด้านนอกนะคะ ดักจับเส้นผม ขนสัตว์เลี้ยงฝุ่นใหญ่ๆก่อนเลยค่ะ ชั้นที่สองนะคะ จะเป็น High Efficiency Composite Filter นั่นเองค่ะ กรองฝุ่นละเอียด ศูนย์จุดสาม ไมครอนเลยทุกคน รวมถึงไวรัสแล้วก็แบคทีเรีย ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็น Carbon Layer ค่ะ ใช้ถ่านกำมะถันดูดซับกลิ่นสารเคมีนะคะ ที วี โอ ซี นั่นเองค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ แมงกานีสออกซิเจน catalytic ค่ะ อันนี้สำคัญเลยค่ะ ช่วยสลายสารฟอร์มาลดีไฮด์นะคะ ซึ่งเป็นสารพิษจากเฟอร์นิเจอร์ใหม่ได้อย่างล้ำลึก ใครที่แต่งห้องใหม่มีเฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยได้หมดเลยค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่อะตอมชอบก็คือหน้าจอที่เขาให้มาค่ะ สามารถบอกค่าทุกอย่างได้ชัดเจนเลยค่ะ แล้วหน้าจอเขาให้มานะคะ เป็น แอล ซี ดี อีกด้วยทุกคน เวลาเราจะกดเปลี่ยนโหมดนะคะ ก็กดที่ปุ่มนี้เลย ตัวนี้นะคะ ก็คือบอกค่า พี เอ็ม สองจุดห้า พี เอ็ม สิบ นะคะ หรือว่าพวกค่าต่างๆ ที วี โอ ซี นะคะ เอช ซี เอช โอ เขาก็บอกด้วยนะ แล้วก็อุณหภูมิที่อยู่ตอนนี้ ค่าความชื้นนะทุกคน แล้วก็พวกไส้กรองเนี่ย ซึ่งตัวนี้นะคะ แสดงผลครบหมดเลย ไม่ว่าจะค่าสารระเหยนะคะ หรือว่าค่า พี เอ็ม ต่างๆ เราก็ดูได้ผ่านหน้าจอเช่นกันค่ะ สำหรับเครื่องนี้นะคะ สามารถปล่อยลมได้สองทิศทางเลยค่ะทุกคน เพื่อการใช้งานที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะสำหรับการเป่าขึ้นด้านบนนะคะ เน้นฟอกอากาศเร็วๆให้ทั่วห้อง หรือเพิ่มความชื้นปริมาณสูงนั่นเองค่ะ ถ้าเป่าด้านข้างนะคะ เป็นเหมือนเจ็ตสตรีม ส่งลมได้ไกลถึง สิบ เมตรนะคะ เหมือนพัดลมหมุนเวียนอากาศเลย ผสานกับหัวเครื่องนะคะ ที่ส่ายได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ทำให้กระจายอากาศได้สะอาดและความชื้นได้ทั่วทุกมุมห้องจริงๆค่ะ และใครนะคะที่อยากบ้านสะอาดตัวนี้ค่ะ มีระบบฆ่าเชื้อถึง ห้า ชั้นด้วยกันเลยค่ะทุกคนระบบแรกนะคะ ทางน้ำมี ยู วี ฆ่าเชื้อน้ำแบบไหลผ่าน มีโมดูลน้ำ Electrolux ค่ะ และตัวป้องกันตะกันนะคะ เพื่อให้น้ำที่ออกมาเนี่ยสะอาดที่สุด และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นด้านทางอากาศค่ะ มี ยู วี ซี อัลตราไวโอเลตนะคะ พลังงานสูงฆ่าเชื้อโรคในแผ่นกรอง และ Plasma Generator ค่ะ ปล่อยประจุฆ่าเชื้อไวรัสในอากาศ เรียกได้ว่าสะอาดตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายอากาศที่ออกมาเลยนะคะ และตัวนี้นะคะสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Dreame Home ได้เลยค่ะทุกคน ใครใช้ iOS หรือ Android ก็โหลดมาได้เลยนะคะ มาดูที่แอปพลิเคชันกันบ้างค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ พอเข้าไปเรียบร้อยแล้ว นี่เราจะเห็นเลยว่าคุณภาพอากาศณตอนนี้ก็คือดีมาก อุณหภูมิความชื้นนะคะ เขาบอกหมดเลย และอีกตัวหนึ่งค่ะ มลพิษวิกฤตนะคะ ตัวนี้สามารถเข้าไปดูได้เลยว่าสถานะอากาศเป็นยังไง พี เอ็ม สองจุดห้า มีไหมนะคะ ในขณะที่เราอยู่บ้านเขาก็ตีค่ามาให้ได้หมดเลย ถ้าเราใช้ไปนานๆนะทุกคน สามารถดูรายสัปดาห์ได้ด้วยค่ะ มาดูที่อีกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวนี้เราสามารถปรับความเร็วลมผ่านแอปพลิเคชันได้เลย ได้ระดับหนึ่งนะ ถึงระดับสิบแบบนี้เลย และความชื้นนะคะ ถ้าเราต้องการที่แบบจะทำความชื้น เราสามารถทำได้ตั้งแต่เนี่ย off จนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเขาเลยทุกคน แต่ว่าถ้าใครไม่ได้อยากได้ขนาดนี้นะคะ ก็สามารถลดระดับมาได้เรื่อยๆเลยค่ะ และอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือทิศทางลม ถ้าเราอยากปิดการติดตามก็ปิดได้แบบนี้เลย แต่ถ้าอยากให้ทิศทางลม สี่สิบห้า องศา เก้าสิบ องศา หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เราก็สามารถตั้งค่าได้หมดเลยค่ะ และแน่นอนนะคะ เขามีโหมดต่างๆให้เลือก นี่ทุกคนดูได้หมดเลยนะคะ ว่าโหมดแต่ละโหมดเนี่ยใช้ยังไง อย่างแรกนะคะ เป็นการทำความสะอาดอัจฉริยะนั่นเองค่ะ ตัวนี้จะพลาสมาเปิด เปิด ยู วี ซี นะคะ ในการทำงานโหมดนี้นะคะ ก็จะทำให้กรองอากาศแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็ยังคงพลังงานให้เหมาะสมค่ะ และที่บ้านใครนะคะ มีสัตว์เลี้ยง มีน้องแมวน้องหมา ตัวนี้มีการทำความสะอาดสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ ก็คืออุปกรณ์ที่ทำงานนะคะ ก็จะพัดสูงตลอดเวลาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจจับ แล้วก็กำจัดขนสัตว์เลี้ยงนั่นเองค่ะ และแบบสบายนะคะ อันนี้จะเป็นความเร็วต่ำสุด เป็นโหมดเงียบนะคะ ใครไม่ชอบเสียงดัง ตัวนี้นะคะ ก็ถือว่าไม่รบกวนการนอนหลับอย่างแน่นอน และอีกโหมดหนึ่งนะคะ ก็คือการทำความชื้นอัจฉริยะค่ะ ในโหมดนี้นะคะ จะปรับปรุงความเข้มของการทำความชื้นได้ทุกคน เขาก็สามารถทำงานได้อัตโนมัติเลยค่ะ มาดูอย่างอื่นกันบ้างนะทุกคน ตัวนี้นะคะ เราก็สามารถจับเวลาให้เขาทำงานได้ทุกคน อยากปรับ หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมงก็ได้ค่ะ และตัวนี้นะคะ สามารถดูอายุการใช้งานที่เหลือของไส้กรองได้ ตัวไส้กรองนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนก็ซื้อมาเปลี่ยนเพิ่มได้เลยค่ะ สะดวกสุดๆ มาสรุปสเปค Dreame AirPursue PM สามสิบ กันค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ กรองฝุ่นได้ สี่ร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงค่ะ เหมาะกับห้องขนาดใหญ่เลย และยังกรองฟอร์มาลีนดีไฮด์ได้อีกด้วย สองร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนั่นเองค่ะ และอัตราทำความชื้นนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรต่อชั่วโมง การกรองของเขาได้ถึง ศูนย์จุดสาม ไมครอนนะคะ หรือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกคน ระยะการส่งลมไกลถึง สิบ เมตรเลยค่ะ และเสียงรบกวนต่ำสุดคือ สามสิบสาม เดซิเบลนะคะ เราสามารถเปิดนอนได้เลยค่ะ ไม่ได้ดังขนาดนั้น สำหรับตัวนี้นะคะ เครื่องฟอกอากาศ แล้วก็เครื่องทำความชื้นแบบ ทู in วัน เนี่ย ขนาดอาจจะใหญ่หน่อยนะคะทุกคน แต่ว่าก็เหมาะกับบ้านที่มีขนาดใหญ่นั่นเอง หรือว่าใครที่ต้องการฟอกหนักๆนะคะ เลี้ยงสัตว์หลายตัวอย่างเงี้ย ก็คือคุ้มมากๆค่ะ เอาไปไว้ในห้องแมวนะคะ ตัวนี้ก็สามารถทำงานได้เช่นกันค่ะ ถือว่าค่อนข้างสะดวกเลย ตอบโจทย์ฟังก์ชันนะคะ กับตัวนี้ค่ะ Dreame AirPursue PM สามสิบ ในราคา สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ทุกคนสามารถไปซื้อได้ในวันแคมเปญหรือเลขเบิ้ลนะคะ ราคาอาจจะลงไปอีกค่ะทุกคน ต้องบอกว่าถูกใจอะตอมมากๆนะคะ ใครอยากได้ตัวนี้เหมือนอะตอมใช้อยู่นะ ค่อนข้างสะดวกต่อการใช้งานนะคะ มีอากาศที่ดีภายในบ้าน เพื่อเฟอร์นิเจอร์นะคะ เพื่อตัวเราด้วย หรือว่าเพื่อสัตว์เลี้ยงก็ได้ สามารถกดสั่งซื้อใต้ description ได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะอะตอมก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเสียบปลั๊กให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้อะตอมก็ต้องลาไปก่อนค่ะ กับช่องเสียบปลั๊ก บ๊ายบาย